เหรียญ2บาทที่ระลึกวาระนี้มีราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวมาฟังกันครับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาให้ความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ2บาทวาระพิเศษวาระนี้กันนะครับ ว่าปัจจุบันเหรียญ2บาทวาระนี้มีราคาเท่าไหร่แล้วนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ เดี๋ยวมาฟังพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับเหรียญ2บาทเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ2บาทที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญ2บาทที่ระลึก เชื่อว่าหลายๆคนดูก็คงรู้กันอยู่แล้วฮะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญ2บาทที่ระลึกนะครับ เหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญ2บาทที่ระลึกนะครับ วาระ100ปีแห่งการสถาปนาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ ด้านบนมีข้อความว่า100ปีโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ แล้วก็ตรงกลางเหรียญมีข้อความว่า2บาท 5 สิงหาคม 2530 ประเทศไทย ตรงกลางก็เป็นตาสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญจะเป็นขอบเฟืองทั้งหมดนะครับ ขอบเฟืองนะครับ เหรียญจะค่อนข้างหนานะครับ แล้วก็ด้านหน้าของเหรียญนะครับ จะเป็นแบบนี้ ก็เป็นรูปของ รัชกาลที่ 5 กับรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็จะมีข้อความนะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เหรียญนี้เนี่ยเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่นักสะสมบางท่าน ใช้คำว่าหลายๆท่านเลยให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ถามกันเข้ามาว่าเหรียญนี้ปัจจุบันมีข้อมูลอย่างไรบ้างนะครับ เหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญคิวโปนิกเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับ ขนาด 22 มิลลิเมตรนะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ 3 ล้านเหรียญนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะไม่น้อยเกินไปสำหรับเหรียญที่ระลึกนะครับ ราคาซื้อขายในปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่หลัก 10 ไปจนถึงหลักร้อยนะครับ แกปราคาจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ หลัก 10 ถึงหลักร้อยขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญ การตกลงซื้อขายระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ฉะนั้นเนี่ยใครได้ยินข้อมูลเหรียญนี้มาจากไหนนะครับ ผมไม่ทราบนะครับ บางคนเนี่ยไปฟังช่องอื่นมาบอกว่าเป็นพันถึงหลายๆพันก็มีนะครับ ไม่จริงนะครับ เหรียญนี้นะครับ ปัจจุบันราคาอยู่ที่หลัก 10 ถึงหลักร้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็ความสวยงามของเหรียญ บางคนอาจจะไปฟังคลิปอื่น ไปฟังเว็บอื่น ไปฟังเพจอื่นมา บอกว่าเหรียญนี้ราคาเป็นพัน ผมบอกเลยว่าไม่จริงนะครับ เหรียญนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่เหรียญขัดเงานะถ้าไม่ใช่เหรียญขัดเงาราคาอยู่ที่หลักสิบถึงหลักร้อยนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญล้วนๆเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยผมบอกแล้วนะครับว่าเหรียญราคาเท่านี้จริงๆถ้าใครอยากได้ทางร้านเมตตามหามงคลมีขายให้ด้วยนะครับบางคนจะถามว่าเอ้ยพี่กดราคาผมเปล่าราคาเท่านี้จริงเหรอจริงครับผมขายให้คุณด้วยเอาไหมนะครับเหรียญนี้ปัจจุบันถือว่ายังไม่ได้หายากเท่าไหร่นะครับตามกลุ่มนักสะสมยังสามารถหาซื้อได้อยู่นะครับราคายังไม่แพง ฉะนั้นเนี่ยผมบอกแล้วนะว่าใครไปฟังข้อมูลเว็บอื่นมาเป็นพันเป็นหมื่นไม่จริงนะครับเหรียญนี้เนี่ยใครอยากได้ติดต่อช่องเมตตามหามงคลมาเลยนะครับร้านเราขายให้คุณด้วยนะครับราคาเนี่ยไม่ถึงหลักพันแน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คุณจะฟังคลิปไหนคุณจะหาข้อมูลจากสื่อใดๆ คุณต้องดูความน่าเชื่อถือก่อนนะครับหรือบางทีเนี่ยคุณไปดูแต่รูปหน้าปกคลิปไม่ได้นะครับเพราะว่ารูปหน้าปกคลิปเนี่ย ก็อธิบายรายละเอียดอะไรมากไม่ได้อยู่แล้วนะครับเหรียญนี้เนี่ยจริงๆข้อมูลของเหรียญคือ มีเหรียญขัดเงาด้วยนะครับแต่ หายากนะครับระดับความหายากเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะโอเคอันนี้ก็เป็นข้อมูลของเหรียญ2บาทโรงเรียนนายร้อยนะครับที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็มีคนสอบถามกันเข้ามาอีกนะครับว่าเหรียญ2บาทเนี่ยเหรียญ2บาทสีทองเนี่ยปีไหนก็แล้วแต่เนี่ยอนาคตจะมีราคาน่าเก็บสะสมไหมผมบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นนักสะสมแบบสะสมเหรียญไปเรื่อยๆนะครับก็จริงๆก็น่าเก็บทุกปีพศนะสำหรับเหรียญ2บาทนะครับ จริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่า น่าเก็บทุกปีพศนั่นแหละสำหรับคนที่เก็บสะสมเหรียญ แต่สำหรับใครที่จะเก็บไว้เพื่ออาจจะไว้ ขายในอนาคตนะครับเหรียญ2บาทสีทองถามว่าน่าเก็บไหมในมุมมองผมก็ว่าก็น่าเก็บนะ น่าเก็บไว้เก็งกำไรนะครับแต่ถามว่าจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่ก็ยังไม่มีใครตอบได้นะครับสำหรับตรงนี้ยังไม่มีใครตอบได้นะ ก็คือพูดกันง่ายๆว่าถ้าจะเก็บเหรียญไหนเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณศึกษาข้อมูลแล้วก็หาความรู้เอานะครับก็คือสามารถหาได้จากทางช่องของเรานะครับช่องของเราจะให้ข้อมูลความรู้จริงๆกับคุณนะครับเพราะว่าผมก็อ้างอิงมาจากทั้งในหนังสือแล้วก็ รุ่นพี่ในวงการนักสะสมนะครับแต่สำหรับเหรียญ2บาทสีทองเนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นบล็อกธรรมดาทั่วไปเป็นบล็อกพระเศียรกับปัจจุบันราคาซื้อขายยังนะครับยังไม่แรงนะครับ โอเคต่อมาจะพูดถึงอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่คน พูดถึงกันในช่วงนี้นะครับก็คือเหรียญ5บาทปี46นะครับเหรียญ5บาทปี46เนี่ยราคาซื้อขายช่วงนี้เนี่ยถ้าสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยอยู่ที่300บาทนะครับสำหรับสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานนะครับ แต่ถ้านอกเหนือจากนั้นก็ประเมินราคาตามสภาพนะครับปัจจุบันทางร้านเราเนี่ยซื้อสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานอยู่ที่300บาทนะครับก็ ท่านใดมีก็คุยกันได้นะครับสำหรับเหรียญ5บาทปี 2546 นะครับเหรียญ5บาทปี 2546 เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญหายากที่พบเจอได้บ่อยนะครับไม่ถึงกับหาง่ายหรอกนะครับแต่ว่าใช้คำว่าพบเจอได้บ่อยนะครับเหรียญ5บาทปี 46 เหรียญนี้ผมก็ซื้อมาจาก FC ในช่องผมเนี่ยแหละนะครับหลายคนบอกเอ้ยพี่ยังมีอยู่อีกเหรอ ส่วนใหญ่ก็ไปอยู่ในมือนักสะสมหมดแล้วมั้งไม่จริงครับผมยังสามารถซื้อจากพวก คนที่ใช้หมุนเวียนได้อยู่นะครับบางคนเจอมาจากร้านอาหารนะครับเหรียญเนี้ยบางคนเจอจากร้านอาหารบางคนเจอจาก นั่งรถบางคนเจอจาก เงินทอนแอปส่งอาหารต่างๆสามารถพบเจอได้จริงนะครับเหรียญนี้นะครับเหมือนกับอีกเหรียญหนึ่งนะครับก็คือเหรียญ1บาทปี29ปัจจุบันยังพบเจอได้อยู่นะครับตามระบบหมุนเวียนนะแต่ว่า พูดกันตามตรงก็คือพบเจอค่อนข้างยากกว่าเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับเพราะว่าหลายคนที่ดูช่องเราเนี่ยก็เริ่มรู้แล้วนะครับก็ส่งมาให้ดูกันหลายคนนะครับส่วนราคาเนี่ยช่วงนี้ต้องขอพูดตรงๆว่ายังไม่แรงนะครับใครที่คิดจะเก็บก็เก็บไปนะครับใครที่คิดจะขายก็ขายนะครับแล้วแต่คนนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นข้อมูลของเหรียญนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันนะครับสวัสดีครับ